สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่กาลครั้งหนึ่งTrip หนึ่งทริปหนึ่งความทรงจำนะครับ วันนี้ตามที่ทุกคนขอมานะครับ ผมจะพาทุกคนมาแนะนำการใช้แอปนะครับ ก็ หลังจากที่เราได้รถมานะครับ แล้วเราอยากจะเชื่อมต่อนะครับ ก็เบื้องต้นเลยเอาแบบบ้านๆเลยนะครับ อย่างที่ผมใช้นะครับ ผมแนะนำให้ทุกคนเข้ามาที่ Facebook Zontes Care นะครับของ Zontes ประเทศไทยนะครับ นี่ก็คือจะเป็นขั้นตอนทั้งหมดนะครับ เขาจะสอนทุกอย่างนะครับ ในการใช้แอปแล้วก็โหลดแอปนะครับ เดี๋ยวหลักๆเดี๋ยวผมจะพามาดูการโหลดแอปแบบง่ายๆนะครับ หลังจากที่เราเข้ามานะครับ แอปตัวนี้มันจะมีลิงก์ให้เราดาวน์โหลดนะ เราก็กดเข้าไปที่ลิงก์ได้เลย พอเรากดเข้าไปที่ลิงก์ก็จะเป็นการโหลดแบบ สอง ระบบนะครับ ระบบแรกก็เป็น Android ระบบที่ สอง ก็เป็น iOS ตอนนี้ผมจะโหลดของ Android นะครับ ผมก็กดเข้าไปที่ Android นะครับ นี่นะครับ ก็จะบอกให้เรายืนยันนะครับ หลังจากที่โหลดเข้าไปมันก็จะไปเอาแอป Zontes Intelligence นะครับ เราก็กดดาวน์โหลดเลยนะทุกคน ก็ตอนนี้ก็ต้องใช้เวลาดาวน์โหลดอยู่สักพักหนึ่งนะครับทุกคน เดี๋ยวรอดาวน์โหลดเสร็จสักครู่นะครับ ในส่วนของ Zontes Care นะครับ Zontes Care ตัวนี้จะเป็นการแนะนำการใช้แอปเบื้องต้นนะครับ การลงทะเบียนแล้วก็ติดต่อเรื่องปัญหาที่เกิดขึ้นกับรถเราสามารถทักมาที่ Zontes Care ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ หลังจากเราโหลดเสร็จเราก็จะมีการอัปเดต แล้วก็ทำการติดตั้งนะครับ ลงเครื่องนะครับทุกคน โอเคครับ แล้วเราก็กดเปิดขึ้นมาที่แอปเลยนะครับ แล้วแอปก็จะพาไปที่แอป Zontes นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน เขาก็จะบอกให้เรา เปิดบลูทูธ เปิด จี พี เอส นะครับ เราก็ทำการเปิดบลูทูธและ จี พี เอส นะครับ เพื่อเชื่อมต่อไปที่รถนะครับ ค่าเดิมๆจากของแอปก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะสำหรับ Android นะครับ ส่วนสำหรับ iOS ก็จะสามารถกดปุ่มจุดแถวๆนี้ได้นะครับทุกคน Android จะเปิดไม่ได้นะครับทุกคน โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้ารถแล้วนะครับ ทีนี้ผม ได้ย้ายตัวแอปมาไว้ข้างหน้าจอแบบนี้แล้วนะครับ เราก็จะสามารถกดเปิดและปลดล็อกจากตรงนี้ได้เลยนะครับ มันจะเป็นหน้าทางลัดนะครับ เข้ามา อย่างเงี้ยนะครับ ถ้ามัน connect สีเขียวแล้ว เราก็สามารถเปิดรถได้เลยนะครับ นี่ นี่ครับ รถก็จะติดแบบนี้นะทุกคน นี่คือรถเรามัน ติดแล้วนะครับ เปิดจากระยะไกลนะครับ ใช้ตั้งค่าเหมือนหน้าจอเมื่อกี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวเปิดเบาะนะครับ ผมลืม บอกในเรื่องของการเชื่อมต่อแอปไปนะครับ การเชื่อมต่อแอปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเมนูตรงข้างหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็นการเชื่อมต่อที่เราต้องมาล็อกอินนิดนึงนะครับ เป็นหน้าของ Information นะครับ หลังจากกดเข้ามาก็จะมี คิว อาร์ Code เห็นครับทุกคน หลังจากที่เราทำการล็อกอินเสร็จสรรพเรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะครับ เราก็จะสามารถใช้ฟังก์ชันในโทรศัพท์ได้นะครับ นี่นะครับ อย่างที่ทุกคนกำลังเห็นตอนนี้นะครับ ตอนนี้ผมจะพาทุกคนไปดู หลังจากที่เราเข้ามานะครับ หน้าจอก็จะมีให้เราแชร์ขึ้นหน้าจอได้นะครับ ตัวนี้ก็จะมี navigation มีการ setting ตั้งค่าทั้งหมดนะครับ เราก็สามารถเอาแอปทั้งหมดที่อยู่ในโทรศัพท์เรามาลงไว้ในหน้าจอได้ด้วยนะทุกคน อย่างอย่างของผมจะเอาแค่สามตัวนะครับ มาลง บางทีก็อยากอ่าน Messenger ด้วยนะ อ่ะ เอา Messenger ด้วย เผื่อมีใครมีธุระฉุกเฉินนะครับ นี่ เอามาลงหน้าจอก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ในการใช้เราสามารถมาเชื่อมต่อเข้ากับรถได้นะครับ ตอนนี้เราก็ navigation นะครับ นี่นะครับ ของแอป ตอนนี้กำลัง ตัวนี้ผมมองว่ามัน มันก็ถือว่าใช้ได้นะ เราสามารถเปิดแชร์ไปที่หน้าหน้าจอรถได้เลยนะทุกคน พวกแอปพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ Music โทรศัพท์ได้หมดครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเชื่อมเข้ากับหน้าจอของรถเลยแล้วกันนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาที่แอปแล้วนะครับ เราอยากจะแชร์หน้าจอนะครับ เราก็สามารถแชร์หน้าจอได้เลยนะครับ ก็นี่นะครับ ก็จะสามารถดูโทรศัพท์เราได้จากหน้าจอเลยนะครับ ทุกคน ก็เดี๋ยวผมจะทำให้ทุกคนได้ดูว่าข้างหน้าเป็นไงนะครับ หน้าจอเราก็จะขึ้นหน้ารถนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากัน ก็เหมือนเราจะเข้ามาดูคลิปคลิปหนึ่งนะครับ เราก็สามารถดูได้นะ ประมาณนี้นะครับ มันก็จะขึ้นหน้าหน้าจอแบบนี้เลย นี่ ถ้าเราเอียงโทรศัพท์ มันก็จะขึ้นแบบเต็มจอเลยนะครับ นี่ ทุกอย่างขึ้นแบบเต็มๆนะครับ หน้าจอนี่ครับคร่าวๆก็ประมาณนี้นะ เราจะดูแมปหรือแผนที่เราก็ดูได้ในเหมือนจอมือถือเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราเข้าดูแผนที่เนาะ ลองดูแผนที่แมปจาก Google นะครับ เริ่มการเดินทาง เราก็จะดูได้แบบนี้เลยนะ อันนี้ก็คือโชว์แบบหน้าจอขึ้นมาแบบนี้นะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ ในการใช้แอปหน้าจอนะครับ เราก็จะเปิดเหมือนในโทรศัพท์ได้ทุกอย่าง นี่ก็คือคร่าวๆในการเชื่อมต่อหน้าจอนะครับ ของสมาร์ทโฟนแล้วก็ของรถนะครับ ในส่วนของตัวหน้าจอตรงนี้เราต้องไปค่อยๆเรียนรู้กันเองนะครับ สำหรับผมผมมองว่าไม่ยากนะ ถ้าเราได้ใช้ประจำมันก็มันก็จะง่ายขึ้นนะครับ อ่ะอีกอีกจุดหนึ่งที่ลืมบอกก็คือจุดนี้นะครับ ถ้าเราจะมาเชื่อมต่อให้ขึ้นหน้าจอนะครับทุกคน คือเราเข้าแอปมาแล้วใช่ไหม ก็จะบอกให้เชื่อมต่อใช่ไหม เราก็อย่าลืมกดไปที่ส่วนของหน้าจอ interface นะครับ อันนี้ก็คือทางลัดสำหรับที่ผมใช้นะ มาหน้าจอ interface แล้วเราก็มาเลือกมาเลือกที่ connection เนี่ยนะครับ พอเรากด connection เข้าไปปุ๊บ ก็จะพามาหน้าสแกน แล้วก็เอาโทรศัพท์ของเราเนี่ยไปสแกนได้เลยนะครับ พอสแกนที่หน้าจอเสร็จปั๊บ มันก็จะเป็นหน้าจอก็จะขึ้นเหมือนเป็น map อัตโนมัติให้เราอยู่แล้วนะครับ map ก็คือเป็นการนำทางของแอปอยู่แล้วนะครับ โอเค สมมติเราอยากลองไป ที่ไหนสักที่หนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ นี่นะครับ เหมือนปตท.ศรีธาตุมันก็จะขึ้นเป็นการนำทางนะครับ บนมิเตอร์เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ทั้งโทรศัพท์ทั้งหน้าจอของรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็จะขึ้น map นี้นะครับ เราสามารถดูจากโทรศัพท์ก็ได้นะครับ ตรงเชื่อมต่อของหน้าจอก็ขึ้นนะทุกคนนี่นะครับ ก็ประมาณนี้ แต่มันมันจะไม่สามารถเลื่อนได้เหมือนเหมือนไอ้ map ใน Google นะครับ ระบบนำทางก็ถือว่าใช้ได้ดีเลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะพาเราไปนี่ครับอำเภอศรีธาตุแล้วกดออกได้ปกตินะครับ เราอยากไปที่ไหนเราก็แค่ค้นหาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองค้นหาให้ทุกคนดู อ่า อย่างเช่นผมจะไปภูทับเบิกแล้วกัน ภูทับเบิกเป็นภาษาไทย ลองกดค้นหาดูว่ามันจะขึ้นไหม อ่า ภูทับเบิกก็จะขึ้นนะครับ คุณจะไปตรงไหน ผาหัวสิง มีบ้านพักชมวิวนู่นนั่นนี่ก็จะขึ้น สิบ อันดับแรกๆนะครับ ให้เราเลือกนะครับ เราก็จะสามารถปักหมุดไปได้เลยนะครับ สมมติผมจะไปโซนที่ห้านะครับ ตรงภูทับเบิกนะครับ ผมก็กดไปปุ๊บ เขาก็จะ ไปนำทางเอ่อบนมิเตอร์มอเตอร์ไซค์ก็คือหน้าจอนั่นเอง คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน ลองไปเล่นกันดูนะครับ โอเค อ่ะ อีกหนึ่งอย่างที่อยากจะบอกก็คือเวลาเราจะดูกล้องนะครับ เราก็สามารถเข้าไปเชื่อมต่อได้เหมือนกันนะครับ เข้าไปที่สแกนข้างหน้าจอเหมือนเดิม โทรศัพท์เราสแกนเลย แล้วเราก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ สามารถดึงข้อมูลจากกล้องลงโทรศัพท์ได้นะครับ อย่างเช่นวิดีโอนะครับ วิดีโอที่เราใช้รถมานะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถเข้ามาดูได้ว่าเออเราใช้รถตอนไหนอยากได้วิดีโออันไหนนะครับ อย่างอย่างอย่างเช่นในส่วนของที่ผมไปเที่ยวมานะครับ นี่นะครับ ก็จะบอกเลยดาวน์โหลดวิดีโอนะครับ เราอยากได้วิดีโอช่วงไหน เป็นวิดีโอช่วง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ห้าโมง มีหมดนะทุกคน ตอนขับรถก็มีนะ เนี่ยผมเข็นรถมาจอด นี่นะครับ เราเราเลือกได้เลยนะว่าเอากล้องหน้าหรือกล้องหลัง มันก็สามารถเลือก อย่างนี้ได้เลยครับ แล้วก็ สตาร์ทดาวน์โหลดได้เลย วิดีโอก็จะดาวน์โหลดแบบนี้นะครับ โหลดเสร็จก็จะมาอยู่ในโทรศัพท์เรานะ โอเคครับทุกคน ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้ครับ ลองเข้าไป เล่นกันดูนะครับ ทำความเข้าใจนิดนึงแล้วก็ใช้งานบ่อยๆนะครับ โอเคครับ